Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ พิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยนะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิวกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นสุดยอดรถกระบะปิกอัพยอดนิยมของคนไทยนะ มาจากค่ายโตโยต้าเลย วันนี้เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะฮะ เจ้าของสมญานามอึดถึกทน และค่าดูแล maintenance ถูกประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Toyota Hilux Revo สี่ ประตู Prerunner สองจุดสี่ E Plus เกียร์ธรรมดา ไม่หกหมื่น มาอีกแล้วนะฮะ Toyota Hilux Revo นะฮะ สุดยอดรถกระบะขวัญใจคนไทยนะฮะ โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ที่อึดถึกทน ประหยัดน้ำมันค่าดูแลค่า maintenance ถูกมากๆ นะกับตัวนี้เลยฮะ สองพันสิบแปด Toyota Hilux Revo สี่ ประตู สองจุดสี่ E Plus Prerunner เกียร์ธรรมดาไม่หกหมื่น คันนี้นะรถใหม่ป้ายแดง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวใช้ขนของใช้งานบรรทุกนะ หรือว่าใช้ท่องเที่ยวได้หมดเลยนะ เรียกว่าคุ้มค่าน่าใช้จริงๆ แล้ววันนี้เป็นตัว Minor Change ด้วยนะฮะ เป็นกระจังหน้าใหม่หรือหน้าหล่อนั่นเองครับ คันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา อ่ะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับว่าสภาพที่เจ้าของเดิมให้มาสวยขนาดไหน มีอะไรต้องทำบ้างนะ ด้านหน้ามาด้วยกระจังหน้าใหญ่โตมโหฬาร โลโก้ใหญ่เท่าฝ่ามือ ด้านในเป็นสีดำเงาเท่ๆ ล้อมกรอบด้วยโครเมียมหล่อๆ ไฟหน้านะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสนะครับ โดดเด่นมากๆนะฮะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยอ่ะล้างขึ้นมาแล้วครับ ท่อนหัวฝากระโปรงนะครับ เท่าที่ดูผิวพรรณใช้ได้เลยนะครับ สีสันเจ้าของเดิมให้มาถือว่าโอเค สะเก็ดหินมีบ้างเบาๆนิดเดียวแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่น่าเกลียดเคาะไปยังบางยังใสยังสวยออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย ชิ้นนี้ดูแล้วคงไม่ต้องทำสีแต่มีลักยิ้มเบาๆตรงนี้เดี๋ยวเรียกช่างซ่อมลักยิ้มมาดูดให้ก็แล้วกันนะฮะแต่ที่เหลือดูแล้วดูดลักยิ้มแล้วขัดเอา ส่วนกันชนล่ะเป็นไงเจ้าของเดิมสีสันให้มาถือว่าเรียบร้อยใช้ได้นะครับ โอเคทั้งแถบถือว่าเรียบร้อยใช้ได้ นอกจากนี้เขายังมีชุดแต่งเท่ๆมาให้เราด้วย นะของ อาร์ บี เอส เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีแดง โอ้โห หล่อมาก เข้ากับตัวรถจริงๆ อามุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างด้านหน้า ช่วงล่างสวยงามนะครับ เผาล้อเอ้ยไม่ใช่แหนบ ช่วงล่างเชสซีสวยงาม ไม่มีสนิม ไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ ภาพรวมแหนบขวาสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับ แถบขวาจัดว่าเรียบร้อยสวยดูดี เนียนใสตลอดทั้งแนวนะครับ มีบันไดให้ตามสเปค Prerunner จากโรงงาน มือจับรุ่นนี้เป็นโครเมียมนะครับ เจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยขีดข่วนเท่ๆลายเคฟลามาให้เราด้วยขอบคุณมาก แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราด้วยขอบคุณมาก กระจกข้างเป็นโครเมียมเท่ๆมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ อ่ะดูแล้วแถบนี้ทั้งแถบดูแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผิวพรรณดีสมบูรณ์ใช้ได้เคาะไปยังบางยังใสอ้าวล้างค่าล้างน้ำเปล่าขึ้นมาแล้วก็โอเคใช้ได้ดูดีไม่ต้องทำอะไรนะครับเคาะไปยังบางยังใสยังสวยเสาอากาศเท่ๆนะครับ ล้อแม็กกันต่อเลยนะฮะรุ่นนี้ก็ล้อแม็กก็จะเป็นลายหกก้านใหญ่แบบนี้เลยนะครับเนื้อแม็กใช้ได้ครับสวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลินเบอร์สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับยางปี อ่าสองพันยี่สิบเอ็ดอ่าถือว่าได้ยางค่อนข้างใหม่เลยนะครับโอ้โหดอกมาเต็ม นะดอกสวยดอกลึกดอกคมใช้ได้อีกสักสามปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรอ่าล้อหลังก็จะเป็นดัมเบรกครับแน่นอนอยู่แล้วแล้วเนื้อแม็กก็สวยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังถือว่าสมบูรณ์เรียบร้อยดียางมิชลิน Primacy เอส ยู วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นดอกเหลือเยอะมากๆนะครับดอกยังเต็มยังลึกใช้ได้สามปีแน่นอนแชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักไม่มีสนิมนะฮะและจากตรงนี้เราจะมองเห็นเลขแชสซีชัดเจนเลยลงท้ายด้วยหนึ่งสามห้าเก้าเจ็ดสามนะครับโครงสร้างกันต่อฮะประตูหลังขวาเปิดมาแล้วครับ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็เดิมหมดนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรนะฮะเดิมๆโรงงาน ซอกในประตูน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยถอดอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยนะครับเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่คร บสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะโอ้โหเดิมจริงๆด้านหลังกันต่อเลยมีพื้นปูกระบะแถมมาให้ตั้งแต่สมัยออกหน้าโชว์รูมนะฮะก็ยังสวยสมบูรณ์มากๆดูแล้ววิ่งเล่นทั่วไปไม่ได้บรรทุกอะไรแน่ๆพอดูแล้วไม่มีรอยเลยนะกระจกด้านหลังก็มีฟิล์มมีไล่ฝ้ามาให้เสร็จสับนะครับไฟท้ายฮะ ขวา เรียบร้อย ซ้ายล่ะ ซ้ายสมบูรณ์โอ้โหสวยใสมากสติกเกอร์ตั้งแต่สมัยออกจากโชว์รูมยังไม่ได้แกะเลยคิดดูเพราะนั้นฝาท้ายพวกนี้ก็เดิมหมดนะฮะมีลักยิ้มเบาๆเดี๋ยวดูดให้ละกันนะครับมีลักยิ้มนิดเดียวเดี๋ยวดูดให้มีกล้องหลังให้มีไฟเบรกให้มีกันชนหลังแถมมาให้ด้วยขอบคุณมากสวยเลยอามูด นะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับแหนบแชสซีเพลาล้อสวยงามล้ออะไรยังอยู่ดียังไม่โดนสอยนะครับฝาท้ายเปิดมาแล้วอ่าด้านหลังตะเข็บแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ สี่ แอล คมๆเลยนะฮะฝั่งขวา สี่ อาร์ คมๆตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ นะอ่าแถบซ้ายฮะภาพรวมสีสันเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็ถือว่าสวยเนียนใสทั้งแนวนะครับดูแล้วก็มีแค่ลักยิ้มท้ายกับฝาหน้าแค่นั้นเองที่ดูดให้ได้ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับค่อนข้างเรียบร้อยอ่ะบันดงบันไดให้มาเรียบร้อยเบ้ารองกันรอยขีดข่วนให้มาเท่ๆขอบคุณมากฟิล์มกันสาดให้มาครบเรียบร้อยกระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆอ่ะล้อแม็กกันต่อล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะฮะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะค่อนข้างสวยสมบูรณ์เลยแล้วก็ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับถือว่ายังค่อนข้างใหม่ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยมากๆซุ้มล้อไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรนะครับล้อหลังซ้ายก็สวยเรียกว่าสี่ล้อขับฝีมือทั้งสี่ล้อไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของมิชลินนะฮะดอกยังเหลือเยอะมากดอกสวยคมกริบเลยแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักไม่มีสนิมอะไรนะฮะ โครงสร้างหลักกันต่อเปิดมาแล้วสะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรนะครับเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวย เดี๋ยวกันเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะ แก้มซ้ายครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีขยับอะไรภาษีหมดเมื่อไหร่เอาต่อแล้วด้วยหมดเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆด้านหน้ากระจกเดิมของ Toyota พร้อมฟิล์มรอบคันเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสำหรับ Revo นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ วี เอ็น Turbo Diesel นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเกียร์ธรรมดาหกสปีดอัตราสิ้นเปลืองประมาณสิบสี่โลลิตรนะฮะก็เรียกว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆไม่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับอ่ะโครงสร้างกันต่อเลย ซอกในฝั่งขวาคนขับตัว R นี่คมๆเลยนะครับ ซอกด้านในเม็ดอาร์คสวยงาม แก้มขวาสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะอะไรนะฮะ มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย เบ้าโช้คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะฮะ ซับด้านในรูกลมคมกริบ คานขวารูกลมคมกริบรูคมนะ เบ้าโช้คมองลงไป สาม อาร์ นี่คมกริบเลยนะฮะ คานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายครับ มันจะมีตัวอักษรฝั่งขวาคือ R แล้วก็ตรงกลางจะมีลูกศรชี้เข้าด้านในนะฮะ นี่เม็ดอาร์คสวยงามเลย หม้อน้ำเดิมของ โตโยต้านะฮะ แล้วก็รูกลมคมกริบฝั่งซ้ายจะเป็น L นะครับ คานซ้ายรูกลมรูคมนะ ฐานรองแบตเตอรี่แห้งสนิท แบตเตอรี่ถ้าเกิน หก เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะ ถ้าไม่เกิน หก เดือนก็ไปตามนี้ เบ้าโช้คซ้ายขวาผิวพรรณแห้งสนิท รูกลมคมกริบ แผ่นกันร้อนยังสวยดูดี สติกเกอร์แก้มนะฮะ ไม่มีงัดแงะแกะเกาแผ่นเบรด อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ผลิตเมษายน สองพันสิบแปด นะครับ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ G อะไรวะเนี่ย เอ็ม อาร์ ศูนย์ เจ บี ลงท้ายด้วย สามหนึ่งสาม ห้าเก้าเจ็ดสาม เครื่อง สองจุดสี่ ผลิตและประกอบประเทศไทย สติกเกอร์มอกเรียบเนียนสวยงาม ซอกในฝั่งซ้ายก็ตัว L คมๆ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีกระชอกนะครับ แผ่นกันร้อนสวยเนียนใสนะ ด้านใต้แห้งสนิทนะครับ รูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดไม่มีงัดไม่มีแงะอะไร แนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตไม่มีรอยถอดแม้แต่ตัวเดียว ฝากระโปรงแท้สลักคำว่าโตโยต้า ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยครับ อ่าเครื่องแน่นฟิตสตาร์ทติดง่ายไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกัน ตัวนี้ สองจุดสี่ E plus Prerunner สี่ ประตูนะฮะ สเปคเดิมๆจริงจะเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้เราหุ้มให้ใหม่เลยไม่ต้องซักเสียเวลา เราใช้หนังเทียมสีดำด้ายสีเทาแม่เข้ากับตัวรถจริงๆ ดูสวยดุดันไปเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะหาหุ้มให้ใหม่ก็สวยเนียนใสแน่นอน ส่วนแผงประตูก็เปลี่ยนจากผ้านะฮะที่เท้าแขนเป็นผ้าก็เปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำให้ วัสดุที่เหลือเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมด ซึ่งยังสวยสมบูรณ์มาก ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่านะฮะก็ยังใช้ได้ขอบคุณมากนะครับ ด้านหลังก็โอเคนะ ฟิล์มลามิน่ายังสวยแผงประตูด้านหลังก็สวย เจ้าของเดิมแถมพรม ห้า ดี มาให้เราด้วยนะครับ มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยฮะ สะดวกสบายเลย แล้วก็ด้านหลังก็หุ้มให้ใหม่นะครับ เป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีเทา หัวหมอนสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเอ่อที่เท้าแขนกับร่องวางแก้วน้ำมาให้นะครับ รุ่นนี้ด้านใต้ก็จะเอ่อยกเบาะได้นะครับ อ่าเบาะก็แยกด้วยนะฮะหกสิบ สี่สิบอ่าตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเอาตรงนี้อ่าโทษ ด้านใต้ก็จะเป็นช่องเก็บ อะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวอันนี้มันติดเนาะเดี๋ยวไปยกฝั่งนู้นดีกว่าอ่าแผงประตูหลังก็สวยครับเนียนกริบนะฟิล์มลามิน่าสวยกรุบๆนะฮะเนื้อเบาะหุ้มให้ใหม่ใหม่แน่นอนนะครับ ด้านใต้ก็มีของอ่ามีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ผิวพรรณด้านใต้ก็แห้งๆเดิมๆนะฮะอ่ะประตูหน้าซ้ายนะฮะก็สวยเนียนใสเรียบร้อยดีฟิล์มลามิน่าเจ้าของเดิมให้มาก็ขอบคุณมากนะเบาะหุ้มให้ใหม่สวยเนียนกริบแน่นอน ไปขับกันไป มีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับแล้วก็บันไดก็ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อ่าขึ้นมาแล้วก็โอเคกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองเราก็มีให้ครบนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ก็ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับรุ่นนี้เป็นแอร์ธรรมดานะฮะปรับความแรงได้สี่ระดับ นะไม่มีแอร์ออโต้แต่เย็นให้เย็นเหมือนกันปรับทิศทางได้เล็กๆน้อยๆนะมีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรก็มีให้นะครับคอนโซลด้านหน้ากันก่อนจะเป็นสีดำแข็งๆนะเป็นพลาสติก ยังสวยเนียนใสด้านล่างก็จะเป็นเอ่อวัสดุเป็นสีเทานะครับก็ดูเท่ดีหน้าจอ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นจอสัมผัสเลยแล้วก็ยังเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับมีภาษาไทยอะไรให้เสร็จสรรพ ต่อมือถือบลูทูธบลูทูธได้นะฮะ โอเคแล้วก็ กล้องหลังก็จะมีให้ในตัวด้วยนะครับปั๊บนี่ อ่าก็มีให้ตามสเปคเขาเลยนะฮะ ส่วนที่เหลือก็เล่นเอ่ออะไรเยอะแยะมากมายได้ตามทั่วไปอ่ะเล่นมือถงมือถือบลูทูธอะไรเงี้ยรับโทรศัพท์อะไรเยอะแยะนะอ่าถัดมาด้านล่างก็จะเป็น power outlet นะฮะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเออให้มาเยอะดีนะครับ เกียร์ เหมือนรีวเอ่อเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ถอยนะครับโอเคก็ใช้งานง่ายครับมีโหมดการขับขี่ทั้งแบบประหยัดแล้วก็แบบเต็มกำลังนะฮะแล้วก็ร่องวางแก้วน้ำเล็กๆนะฮะแล้วก็เบรกมือแน่นอนตามสไตล์รถกระบะต้องทั่วไปที่เท้าแขนนะฮะของเดิมเป็นผ้าอันนี้หุ้มให้เป็นหนังนะครับด้านในโล่งๆนะไม่มีอะไรให้ละ พวงมาลัยก็จะมี multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้ก็สวยนะวัสดุต่างๆยังดูดี Airbag เดี๋ยวลืมนับ คู่นะฮะ Airbag คู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะเนื้อพวงมาลัยก็ใช้ได้ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกัน เอ๊บลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังโอเคครบฮะสี่ทิศทางกระจกไฟฟ้าสี่บานครับที่คนขับจะเป็นออโต้หนึ่งบานนะครับ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับด้วยไฟฟ้ามีร่องวางแก้วน้ำซ้ายขวาเอออันนี้ดีงามผมชอบ นะเวลาไปเดินทางไกลต้องมีเครื่องดื่มบ้างด้านบนจะเป็น cool box เท่าที่จำได้นะฮะจะเปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้นะไว้สำหรับแช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกตามมาตรฐานช่องเก็บแว่นมีให้ไฟส่องสว่างด้านบนคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่ง มีเจิมบ้างเบาๆตามประษาคนชอบเข้าวัดเข้าวาที่บังแดดสีเทาฝั่งคนขับจะเรียบๆไม่มีกระจกฝั่งซ้ายมีกระจกให้นะครับเพดานก็ใช้ได้นะฮะก็ยังดูดียังสวยยังใสนะครับเกะซ้ายมือมีอะไรให้เราเปิดมาแล้วมีคู่มือใช้งานมาให้นะครับ สำเนารถแทรกหน่อยคันนี้ก็รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะฮะผู้ชายขับปี สองพันสิบแปด ครับจดทะเบียนก็เมษา สองพันสิบแปด เลยป้ายกรุงเทพนะครับ แล้วก็สีเทาเดิมโรงงานครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เจ บี ลงท้ายด้วย สามหนึ่งสามห้าเก้าเจ็ดสาม เครื่องยนต์ สอง จี ดี สี่สี่ห้า เก้าสองห้าศูนย์ ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ไปลองขับกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรา ถอยไปนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูวงเลี้ยวกันก่อนนะครับ ก็จะมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะตามสเปคโรงงานเลยนะครับแบบนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววงเลี้ยวกันก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะไปดูเรื่องการเร่ง อ่ารถกระบะยาวๆแบบนี้เรื่องวงเลี้ยวผมอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมาก <laughs> ก็แน่นอนจะบานๆหน่อยนะฮะค่อยๆไป ค่อยๆคลานไปนะอ่าดูว่าจะพ้นไหมต้องโยกเขาป่ะ นะครับอ่าอ่าบานๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวไม่ได้แคบเหมือนรถเก๋งนะอ่าอ่าอ่าไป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 พ้นไหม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 เนี่ย <laughs> ค่อยๆไปนะครับไปเหวี่ยงนี้นะจะเอาเสาเต็นท์ไปหมดนะอ่ะ เออก็เสียวๆหน่อยนะฮะ เออผมว่าได้นะผมว่าได้แต่แบบ ก็นิดนึงอ่ะถ้าให้ชัวร์ก็ยกโยกหน่อยก็ดีโดนไหมเนี่ย อ่าผ่าน <laughs> ผ่านเหมือนกันนะแต่ตามสไตล์รถกระบะมันยาวอะนะเพราะฉะนั้นมันคงไปขับเร็วไม่ได้ก็ค่อยๆกระดึบไปอ่าโอเคก็ถือว่าไม่ต้องโยกนะครับทีเดียวผ่านได้สบายๆอ่ะมาเร่งกันหน่อยดูว่าเป็นไง สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะเกียร์ธรรมดา นะครับเป็นอย่างไรมา ครับ ออกตัวไปแล้วอ่าก็พุ่งใช้ได้นะครับถือว่าพุ่งโอเคเลยนะครับอ่าพุ่งใช้ได้ระบบเบรกก็ยังดีนะฮะแอร์เย็นสบายจึ๊กช่วงล่างแน่นนุ่มเลยนะครับ พวงมาลัยนะฮะก็หนืดๆหน่อยตามสไตล์รถใหญ่นะฮะเน้นงานบรรทุกเพราะฉะนั้นพวงมาลัยเขาจะเบาไม่ได้นะครับแล้วก็เน้นขับต่างจังหวัดออกทางไกลพวงมาลัยต้องแน่นหน่อยนะครับต้องกระชับแบบนี้จะไม่ถึงกับเบาหวิวซะทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะตามสไตล์กระบะรีโวมันก็จะหนืดๆหน่อยนะครับแต่ก็จับแล้วกระชับมั่นใจดี อ่ะเดี๋ยวไปดูราคาและโปรโมชั่นกันเลยไปอ่าเรียกว่าเป็นกระบะยอดนิยมของคนไทยเลยนะครับใช้งานได้หลากหลายทุกโอกาสเลยครับไม่ว่าจะเป็นใช้งานส่วนตัวงานบรรทุกก็ดีและที่สำคัญเป็นเกียร์ธรรมดาที่ดูแลง่ายและประหยัดน้ำมันครับแล้วมาด้วยเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนดูแลง่ายค่า maintenance ก็ถูกโอ้โหคุ้มค่าขนาดนี้ไม่จัดยังไงไหวนะฮะกับคันนี้เลย สองพันสิบแปด Toyota Hilux Revo นะ Minor Change หน้าหล่อแล้ว สองจุดสี่ E plus Prerunner เกียร์ธรรมดาไม่หกหมื่นรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ แปดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลย เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ่ะปัจจุบันนี้นะฮะ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ พิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยนะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
นอกจากนี้ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย อ่ารถสวยไมล์น้อยนะฮะ ไม่อยากให้พลาด แอดไลน์เลยครับ ด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.